สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีญ่าก็จะมา รีวิวแบบที่เซเว่นนะคะ ขนมเซเว่นนี่ก็จะพูดว่าเสียงคิดพูดว่า blue purple สีเหลืองพูดว่า yellow pink นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกัน โอ้ยทำไม สวัสดีค่ะนี่ก็จะ ลาพันนะคะ อันนี้ลาพันเซลเหรอ อันนี้ลาพันเซลนะคะ และส่วนอันนี้ก็เป็น เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า และส่วนอันนี้ก็จะเป็น เบลเจ้าหญิงเบล และส่วนอันนี้ก็จะ เป็นนางเงือก อะไรนะ อะไรเยอะค่ะตอนนี้เจ้าหญิงแอเรียล เดี๋ยวเราก็จะมาแกะ
โอเค น้องมีญ่าลองแกะดูสิคะว่าเป็นยังไง รสชาติดีไหม
รสชาติดีไหม
หนูจะแกะสีอะไรคะ
แกะสีนี้กัน
สีอะไร
แกะไม่ได้ค่ะหนึ่งสองเดี๋ยวเราก็จะมาชิมวันนี้กันนะคะ อ่า แกะตรงไหนอะคะ แกะตรงนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาชิม อ่าค่ะ
เป็นไงรสชาติ ถ้าเด็กๆจะไปซื้อตามน้องมีญ่าได้ไหมคะ
ก็คือ
ซื้อได้ที่ไหน
เรือเรือเรือ
โอ้โฆษณาให้เขาด้วย เขาให้เท่าไหร่คะเนี่ย
เรือฟ้า เรือฟ้า
อร่อยไหมคะ
อร่อย นัว
อุ้ยเป็นรูปอย่างเงี้ย
แม่หนูชอบมากเลยอะ
เป็นรูปยังไงคะ ไหนคุณแม่ดูสิคะ ขอดูหน่อย ไหนน้องมีญ่าให้ดูสิคะว่ามันเป็นรูปตุ๊กตายังไง อ๋อ มีหน้าตาด้วย
แม่ค่ะเดี๋ยวหนูจะตอบให้ดู
ทำอะไรนะคะ
ต่อ
ไม่เอาอย่างนั้นค่ะ มันจะเลอะนะคะ
อ่า เดี๋ยวต่อให้ดู นี่ เลยนะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะต่อ ครึ่งประมาณพอ สามประมาณนะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะแปะตรงนี้กัน ตู้ ตู้ กันนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไปซื้อได้นะคะบ๊ายบาย
อื
ไปแล้ว
ม เด็กเท่าไหนเท่าหนูเหรอคะ
ใช่
เด็กเท่าน้องมีญ่าเหรอคะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวหนูจะติดต่อให้
ติดต่อใครคะ
ติดต่อตัวสับ
<chuckles>
ในตัวสับแล้วก็สั่งเซเว่นให้
อื ม
มาสงสารไหม
ให้คุณแม่เขาพาไปซื้อก็ได้มั้งคะ
ไม่ใช่
บ๊ายบายก่อนเร็วๆค่ะ ติดตาม
บายบาย
อ่าให้ทำไมคะ
อย่าลืมกดติดตามให้น้องเมียตรงตรงนี้ตรงใต้นี้เลยนะคะ กับพี่เซย่ากับปีจี้กับ แม่เซย่านะคะ มาน้องกูยังไม่ได้กดกล่องนะคะ บ๊ายบาย